ลัคนาราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวในช่วงต้นเดือนถือว่าโคจรให้คุณต่อดวงชะตาอยู่นะครับ ก็คืออังคารที่เป็นดาวลาภะลาภผล ยังกุมลัคนาร่วมกับดาวพระศุกร์คู่มิตรนะครับ แล้ว ดาวพุธก็ร่วมอยู่อาทิตย์ก็อยู่ เหมาะมากที่จะทำการติดต่อค้าขายเจรจาแสวงหาลาภผลรายได้มีความเพียรเป็นที่ตั้งประสบความสำเร็จ ราหูในเดือนกุมภาพันธ์นี้เรียกว่าราหูให้ทรัพย์ ไม่ใช่ราหูค้นทรัพย์ ราหูให้ทรัพย์ ก็เพราะว่าราหูเป็นดาวตัวแทนเรื่องของการเงิน การประกอบอาชีพแสวงหาทรัพย์สินเงินทองแสดงเรื่อง สถานะทางเศรษฐกิจ ได้วรโคตนวาง แปลว่าราหูมีความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นราหูก็จะแสดงผล ต่อดวงชะตาว่าจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินเป็นอย่างมาก กิจการงานการเงินจะมีการขยับขยาย คนที่ทำงานประจำลัคนามังกรก็อาจจะ ได้ขยับเงินเดือนหรือมีผลตอบแทนมากขึ้น และก็เป็นไปได้ว่าตรุษจีนเนี่ย ก็อาจจะได้อั่งเปามากนะครับบางคนไม่เคยได้ก็อาจจะได้ ส่วนดาวประจำตัวก็คือดาวพระเสาร์โคจรดีมากแล้วเริ่มขยับเดินหน้าณวางไม่เป็นประเกษตรแต่เข้าภพมรณะ แต่ก็ดีตรงที่ว่าเสาร์เริ่มเดินหน้า มีแนวโน้มที่จะมีความก้าวหน้า เหมาะแก่การเดินทางไกลไปต่างถิ่นหรือเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมทำบุญทำกุศลมั่ง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยเฉพาะเริ่มต้นเดือนก็วันโกนวันพระ อย่าลืมตักบาตรทำบุญเสริมดวงชะตาแก่ตัวเองอุทิศบุญนั้นให้ แก่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตัวเอง ขายเขาเพื่อเอาเงินเอาทอง แล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วย ชักชวนเพื่อนพี่น้องทำด้วย จะดีมากหรือการทำกุศลกับผู้สูงอายุก็ดีนะครับ เห็นว่าดาวเสาร์ดาวประจำตัวเรียกว่าดาวตนุรักษ์โคจรร่วมกับพระเกศ ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ในเรือนภพสหัชชะ มีโอกาสก็ ทำบุญทำกุศลกับคนเฒ่าคนแก่บ้านผู้สูงอายุหรือจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับก็มีโอกาสสร้างธรรมหรือไถ่ชีวิตสัตว์ ก็ถือว่าเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดีแล้วอุทิศบุญให้กับพระราหู พระราหูเนี่ยในความหมายเนี่ยที่ว่าอุทิศบุญให้ก็คือผู้ที่คุณยังติดค้างเขาอยู่ เรื่องเงินเรื่องทองทุกภพทุกชาติ เอาของเขามายังไม่ได้ชดใช้ อุทิศบุญเนี่ยเป็นการชดใช้ ราหูก็จะให้โชค แต่ช่วงของการเกิดคราดคงต้องระวัง คือตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยดาวพุธจะโคจรเข้าร่วมกับพระราหูนะครับ เมื่อพุธราหูโคจรร่วมกัน ขอแต่อย่าโลภมีหนี้ใช้หนี้ เพราะราหูกับพุธโคจรร่วมกันแล้วมักจะกระตุ้นให้เกิดความโลภ แต่ขณะเดียวกันมีโอกาสก็ควรสละทรัพย์ตอบแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็ทำบุญให้ คือดาวพุธเนี่ยนอกจากเป็นดาวอริ ก็ยังเป็นดาวภพสุภะ แปลว่าศีลธรรมจรรยาอันดีงาม ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่อาศัยต่างชาติต่างประเทศได้หมดเลย เมื่อมากุมลักษ์ก็นับว่ามีมาเกี่ยวข้อง มีมาผูกพัน มีพระศุกร์ร่วมด้วย ก็ถือว่ามีกิจที่จะต้องตอบแทนพระคุณ มีเรื่องที่จะต้องสร้างคุณงามความดี จะนำความสุขสมบูรณ์มาสู่ตนในภายหลัง ตอนที่พุธโคจรร่วมกับพระราหู ส่วนที่ดีก็คือตอบแทนพระคุณท่าน แต่ส่วนที่ร้ายก็ต้องระวังนะครับ ก็นับตั้งแต่วันที่ 3 ไปตลอดเดือนกุมภาพันธ์ พุธเนี่ยเขาเรียกว่าโคจรวิกลคติ อยู่ที่ราศีกุมเนี่ยยาวๆเลย ตรงนี้บอกว่าวันที่ 11 เมษายน จึงจะย้าย คือเดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังนะครับ ก็หมายความว่าเป็นช่วงที่หลายคนจะได้ช่วยเหลือคนอื่น เรื่องการให้กู้ให้ยืม แต่ก็ต้องทำใจไว้ว่าอาจจะไม่ได้คืน อาจจะเจอคนโกหกทำให้เกิดความสงสาร หรือคนนั้นเนี่ยเขาไปผิดพลาดพลั้งเผลออะไรก็ตาม ทั้งๆที่คุณไม่ได้เกี่ยวข้อง เขาก็จะมาขอให้ช่วย เรื่องเงินเรื่องทองก็ต้องระวัง ช่วงนี้จะเป็นระยะทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาป ต้องเลือกคนนะครับ เลือกคนที่จะต้องสงเคราะห์ทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคน อานิสงส์มี แต่ขณะเดียวกัน เมื่อดาวพระศุกร์โคจรไปตามเข้าไปในวันที่6นะวันที่6กุมภาพันธ์ พุธศุกร์ร่วมกับพระราหู รู้ทั้งรู้แต่ก็ยินดีที่จะให้เป็นอย่างนั้น บางทีก็ใจดีจนเกินไปนะครับแต่ก็เอาละก็ถือว่ามีก็ให้ก็แบ่งปันตั้งงบประมาณ แต่การที่ดาวโคจรลักษณะนี้ตัวเองก็อย่าโลภก็พอ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวอริด้วยนะครับ ดาวอริด้วย แล้วก็ดาวพฤหัสที่เป็นดาวแห่งเพื่อนพี่น้องคนรู้จักคนติดต่อเนี่ย ก็โคจรเสีย อยู่ที่ราศีมิถุน เป็นอุจจาวิราชนั้นดีแต่ว่าเป็นประเกษตรด้วย จากภพวินาศความเป็นประในส่วนนี้จะบอกว่า จะเจอเพื่อนไม่ดี ถึงเพื่อนดีก็จะมาไม่ดี ก็อาจจะเป็นเหตุให้คุณต้องเสียทีคน ต้องระวังเรื่องพวกนี้เรื่องเงินเรื่องทองเป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วทีนี้ในวันที่13อาทิตย์ก็จะย้ายตาม การที่อาทิตย์พุธศุกร์เข้ามาที่เรือนกดุมภะก็นับว่าดีนะครับ แปลว่ามีลาภมีผล ได้เงินได้ทองนะครับ แต่พอดีว่า อาทิตย์นั่นเป็นประเกษตรมา ประเกษตร จากดาวภพมรณะแก้เคล็ดแล้วจะดี คือการทำบุญอุทิศด้วยการบริจาคทรัพย์ แก่คนป่วยคนเจ็บคนตายหรือบริจาคเลือด แล้วก็ ทำบุญอุทิศให้กับผู้ที่ตนยังติดค้างเขาอยู่ด้วยขออโหสิกรรมกันไป นะครับก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่พอราหูเข้า วันที่17เนี่ยจันทร์จะโคจรเข้ามา สนิทองศากับอาทิตย์นี่เรียกว่าคราดจร คราดจรเป็นคราดตามธรรมชาตินะครับ แต่ ในพื้นดวงชะตาท่านใด มีราหูในพื้นดวงด้วย มีจันทร์อยู่ด้วยอาทิตย์เข้าถือว่าคราด วันไหนก็ต้องไปดูองศา ของพระจันทร์ที่ราศีกุมในพื้นดวงนะครับ เพราะก็จะมีเหตุทำให้เกิดคราดเขาเรียกว่าคราดเฉพาะดวงชะตา ส่วนวันที่17คราดจร ราหูจะทรงพลังมากเพราะราหูก็เป็นเกษตรเข้มแข็ง ดาวที่จะเสียก็คือ ดาวอาทิตย์ ได้แก่เรื่องของคนทางไกลทรัพย์มรดก ทรัพย์สินเงินทองโรคภัยไข้เจ็บผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ พุธก็เป็นอริ อาจจะมีเพิ่ม มีหนี้มีสินเพิ่มเรื่องการเงิน ศุกร์เป็นดาวกัมมะ บางคนก็อาจจะตกงานได้ หรืองานผิดพลาดเสียหายทำให้เสียทรัพย์ นี่คือส่วนที่เสีย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ราหูให้คุณต่อดวงชะตา เป็นช่วงที่ควรสละทรัพย์ แก้เคล็ดทำบุญ บริจาคเลือดหรือใดๆก็ตามตามที่แนะนำลองปฏิบัติดูนะครับ แต่ก็อย่าได้ประมาทเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บด้วย โดยเฉพาะโรคติดต่อ เพราะว่าเป็นช่วงที่ ดาว บรรดาความชื้น ก็คือดาวศุกร์ดาวพุธ แล้วก็พอจันทร์เข้ามา แล้วก็เจอกับความร้อนและเจอพิษภัย ร่างกายรับเข้ามาไม่ไหว อาจจะเป็นหวัดคัดจมูกปวดหัวตัวร้อนหรือการติดเชื้ออื่นๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ถือว่าดวงดับ แต่อย่าให้สติสตังดับไปด้วยนะครับ คืออย่าให้ถูกความโลภ หรือความเห็นอกเห็นใจคนพาล เข้ามาครอบงำก็จะผ่านไปได้ องศาเขาผ่านกันก็ปลอดโปร่งโล่งสบาย แต่บางท่านมีญาติผู้ใหญ่ช่วงนี้ต้องดูแลนะครับ นะอันนี้คือช่วงการโคจรของดาวที่เข้ามา ในเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนดีมากกลางเดือน จนไปถึง15มีนาคมเป็นช่วงที่จะต้องเผชิญ กับการทดสอบสติปัญญาของคุณและจิตใจของคุณด้วย เรื่องเงินเรื่องทองเป็นสำคัญผ่านได้ก็มั่งมีร่ำรวยเพราะราหูเข้มแข็งดีมากนะครับขอแต่อย่าโลภ และก็อย่าได้ไว้ใจทางอย่าได้วางใจคนทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกคนคุณผ่านแน่นอน ส่วน ดาวอื่นๆเช่น ดาวที่แสดงถึงลาภผลรายได้คือดาวอังคาร ครองราศีพิจิก ต้นเดือนนี้ยังกุมลัคนาไปจนถึงวันที่23กุมภาพันธ์ ความเพียรความขยันความมุมานะจะทำให้ประสบลาภผล วันที่1ดาวอังคาร ได้เกษตรที่พันธุร่วมกับดาวพฤหัสบดี นะครับ อันนี้ก็คือดาวลาภะของคุณณวางได้เกษตรบอกถึงความเข้มแข็งเที่ยงแท้แน่นอนว่า จะมีลาภมีผลมีโชคมีชัยเรื่องบ้านเรื่องรถ พาหนะที่ใช้ในการเดินทางหรืออาจจะเป็นเพื่อนบ้านสงเคราะห์กัน ก็ได้นะครับส่วนวันที่16รอดูอีกทีหนึ่ง ช่วงนั้นก็ เอาอั่งเปาดีกว่าเนาะ ดีกว่าการเสี่ยงโชค วันที่ 16 ดาวโคจรมิใคร่จะดีนัก เพราะว่าอยู่ในระยะคราด แล้วก็วันที่ 17 ตรุษจีนพอดี ช่วงคราดก็ต้องระมัดระวังนะครับ งดสุรายาเมา งดเที่ยวเตะกลางคืน และงดการพนัน การเสี่ยงโชคต่างๆ ก็จะเป็นการดีนะครับ ส่วน ดาวอื่นๆ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยก็คือมฤตยู มฤตยูโคจรยังพักองศาอยู่นะครับ ในเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยนวายจะถอยหลังเข้ามาที่มังกรกุมลัคนาโดยตรง จะบอกถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่อาจจะเกิดขึ้นฉับพลัน โดยเฉพาะท่านที่มีดาวอังคารมีดาวพระเสาร์รับมฤตยูก็จะอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็พวกอวัยวะลำไส้ช่องท้อง นะของมันไขมันพวกนี้ คงต้องพิจารณาในการบริโภค นอกจากนั้นก็ถือว่าดาวแห่งทรัพย์สินเงินทองและรายได้ลาภผลทรงพลังเป็นอย่างมาก ก็เอาประโยชน์จากส่วนนี้นะครับ ก็คือมุ่งมั่นในการประกอบอาชีพการงาน แสวงหาทรัพย์ ตรงไปตรงมาด้วยความเพียรก็จะประสบความสำเร็จทุกคนแน่นอน